โฟร์ดีบ็อกเกอร์ คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมคูเกมเมอร์เจ้าเดิมคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม PENALTY นะฮะ เกมเป็นเกมแบบว่าเตะฟุตบอลเข้าโกให้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเข้าโกแบบไหนนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ ผมก็ได้ลองทดลองเล่นไปสักพักหนึ่งนะฮะเอาโอเคครับ เรามาเริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับ มีการเลือก skill นะเอ่อเรื่องของอะไรอย่างนี้เราก็สามารถกดเลือกได้นะฮะ นี่เป็นไงใส่โล่ชุดเพิ่มความหนาแน่นนะฮะ อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะฮะดูกันว่าโกเลเวลหนึ่งนี่เป็นไง ง่ายๆครับ ชิวๆสบายๆ ใช้ลูกศรเลื่อนนะฮะในการเตะแบบนี้นะครับปึ๊บอ่าอ่าโอเคเลเวลสองนะครับเลเวลสองจะมีอ่าที่กั้นโบลิ่งนะครับ กั้นไม่อยู่เราก็สามารถเตะไปได้เลยนะฮะปั้งเข้าไปแล้วเรียบร้อยจึ๊บอือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงลงเฮ้ยให้ต่ำกว่านี้นิดนึงนะฮะ น่าจะประมาณอ่าสักระยะนี้ฟึบ เอ้ายังลงอีกเหรอ ยังชนคานอยู่นะครับ รู้สึกต้องต่ำลงมากว่านี้หน่อย นิดนึงเออโอ้โห ใสๆครับ หัวใสเลยทีเดียว อ่าต่อไปเป็นกรรมเทพนะฮะเลเวลสี่กรรมเทพแม่งมายืนบังคืออะไร กรรมเทพบอกจะไม่ให้นายไปเหรอ นี่ไงเข้าไปเลย เรียบร้อย กรรมเทพรอบนี้กรรมเทพยืนบังแล้วมีตัวตลกยืนบังด้วยเชโตอ่า unlock นะฮะ เรียบร้อยครับโกเลย อ่า ต่อมาเป็นเลเวลหกนะฮะ รู้สึกจะมีความดุดันเพิ่มขึ้นนะครับ จากครั้งก่อนเยอะพอสมควร อ้าว เฮ้ย ไม่เข้าแต่เข้ากล่องแทนอะไรเงี้ย ก็พอได้อยู่นะ คิดว่ายังพอเตะโด่งได้อยู่อะเออ เข้าไปแล้ว ชั่วโมงนี้เรียบร้อย โอ้โห รอบนี้เป็นไร โอ้โห คน คนเลยเหรอ คนหุ่นยนต์เหล็กเนี่ยนะ ถ้าจะโดดมันยังไงวะ โอ้โห ยากเหมือนกันเนี่ย การที่จะชิปขึ้นเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อื้อ โอ้โห ลูกบอลนี่ไปไหน เป็นความผิดพลาดที่โคตรจะยิ่งใหญ่ โอ้ย ต้องเหนือหน่อยเว้ย โชว์เหนือหน่อย อ่า เกือบเข้าโก แต่มันก็ใช่เรื่องป่าวะ อะไรอย่างเงี้ยเตะเข้าไป เฮ้ยโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว อือ เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้รอบนี้ได้เข้าไปแล้วครับโอ้โหสวยงามมาก เรียบร้อยต่อมาเป็นไรฮะอ๋อเวลแปดเป็นดอกไม้กินคน แถมมีบวกกับไอตัวนี้ด้วยประเด็นแม่งเอ้ยอือ ลอยไปไกลเกิน รอบนี้มีการโด่งระยะสั้นนะฮะ โด่งระยะสั้นด้วยเป็นไง โด่งระยะสั้นโอ้โห ข้ามคานไปหน่อยนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงโด่งระยะสั้นน่าจะพอช่วยได้ เออ เออเข้าไปแล้วเออสวยงามครับผม อ่าเวลเก้าแล้วยังไง อ่า ดีเลย โอ้โหชนกรรมเทพ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้แล้วรู้แล้ว ใจมาแล้วครับตอนนี้ อือ เรียบร้อยสิจ้าชั่วโมงนี้โกเลยโอ้โหเลเวลสิบนี่โอ้โหเทพท่านเทพ ท่านเทพมาไงครับท่าน โอ้โห ชะตากรรมนี้โอ้โห อะไรวะเนี่ยมีการต่อเป็นชั้นๆด้วย นั่นเลย ต่อเป็นทอดๆเลยเหรอ เออ ได้แล้วเนี่ยต่อเป็นทอดๆอ่ะ อือ อะไรวะลอยไปไกลเกินบางที ไม่ได้ไกลขนาดนั้นท่าหน่อยน่าจะได้อยู่นี่หว่า ระยะนี้ ไม่ได้อีกเหรอ เฟลเลย ready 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 เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เราเตะตรงไปฟึบ โอเค อย่างนี้นี่เองโอเคเบตงเลยจ้าเลเวลสิบสองว่าไง โอ้โหมีหุ่นยนต์ด้วยเว้ย โอ้โห ต้องย้อยกว่านี้อีกอะ ต้องย้อยประมาณไหนวะ ย้อยประมาณนี้ปะเออ นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้โดนของขวัญอีก อือ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้เลยเลยหัวกรรมเทพอีก พลาดแล้วชีวิตจบสิ้นแล้วฟึบ ลูกมันต้องโด่งกว่านี้ปะ เอ้ย ลูกต้องโด่งกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เข้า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 เออเออสวยงามครับผมเชียร์ลีดเดอร์เลยทีนี้ แม่งเอ๋ยมีเชียร์ลีดเดอร์ด้วยยืนอ่ออ้อบอลอยู่นี่ไง เชียร์ลีดเดอร์เรียบร้อยจ้า อ่า คราวนี้อะไรเนี่ย โอ้โหวัวกระทิงเลยเหรอ วัวกระทิงเลยเหรอ นี่ไง วัวกระทิงเลยเหรอเข้าไปเลย custom play ก่อนตอนนี้ มีอะไรบ้างอาวุธเป็นเชียร์ลีดเดอร์โอ้โหดุดันมากแล้วดูดิชุดมันแบบมีเชียร์ลีดเดอร์อยู่บนหัวอะไรเงี้ย คืออะไร ออดอ้อนออซอ ดีไง เรียบร้อยโอ้โหคราวนี้เมียนี้ปะเพชรสามอันเลยเหรอ ดีดีดี ใช่เลยเนี่ยเออเหรอ ดี ปั่นไปเข้าโกไม่เข้าอีกเหรอวะ ทำไมวะ มันน่าจะเข้าแล้วนี่หว่า มันน่าจะเข้าโอ้โหเลยไปไกลเลยคราวนี้แถมแอร์นั้นบางทางอีกคือยังไงรู้แล้วว่าเห็นชะตากรรมแน่นอนนะครับ อือ ไม่ได้ต้องสูงกว่านี้ถ้าจะตีสั้นๆก็ต้องสูง สูงขึ้นไป อือ แรงไม่ค่อยมี แรงไม่ค่อยมี งั้นก็ทางเดิม เฮ้ยได้แล้ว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 โอ้โหโอ้โห สวยงามครับ สวรรค์ประทานมาแท้ๆเลเวลสิบหกไปไงโอ้โหไส้กรอกด้วยเทโต้ทำไมต้องเป็นไส้กรอกวะไม่เข้าใจ เตะเข้ายากเลยนะประเด็น ประเด็นคือมันเตะเข้ายากแหละไม่ใช่อะไรหรอก มันต้องเตะมุมสูงด้วย เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเตะมาโอ้โห สวยงามครับจบฉีก ยังไงเวลสิบเจ็ดแล้วโอ้โหรอบนี้มาเป็นแบบพี่กวางเลยพี่กวางมูส พี่กวางมูส ไปเลยพี่ โอ้โหโอ้โห เวลสิบแปดนะฮะโอ้โหคราวนี้มาทั้งเชียร์ลีดเดอร์ทั้งอะไรด้วยประเด็น ประเด็นสำคัญเลยคือเชียร์ลีดเดอร์มีส่วนเกี่ยวพันกับคดีนี้แต่ไปโดนหน้าท่านนั้นแทน อ่าท่านก็ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะครับ โอ้โหลูกบอลผมคงเข้าโกแน่นอน อ่าเป็นไงล่ะครับเข้าโกครับท่าน อะไรเวลสิบเก้าแล้วเหรอโอ้โหกรรมเทพหลายตัวด้วยคราวนี้ แม่งเอ๋ย กรรมเทพหลายตัวด้วย แต่ก็ผ่านมาได้เชดโด ดูเดือดจริงๆยี่สิบแล้วเหรอโอ้โหไปไวเค็มไวมากทีนี้ อือ โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้เลยน้องหมีใจเย็นๆนะ พี่เชื่อว่ารอบนี้พี่จะผ่านมันไปได้ด้วยดี เอ่อนี่แล้วกันอื้อเตะไปโอ้โหข้ามโกเลยรอบนี้ข้ามโกเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะใจมาเออ อย่างนี้ดิแจม เวลยี่สิบสองแล้วกรรมเทพว่าไงโอ้มีกรรมเทพมีเชียร์ลีดเดอร์ มีเชียร์ลีดเดอร์มีกรรมเทพ ไปแล้วจ้าเรียบร้อยจ้าชั่วโมงนี้ โอ้โหมีอีกเหรอ รอบนี้ไปแบบโดดๆเลยปะเนี่ยเคว้งๆเลย มาชั่วโมงนี้ไปปับพับพับ เด็กหมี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 เลยทีเดียว ตอนนี้ช่วงนี้เฮียติดหมี เออไป นั่นแหละนั่นแหละลูกบอลเรียบร้อยครับโอเคครับเราก็จบเกมนี้ไปได้อย่างสำเร็จลุล่วงนะครับสำหรับใครที่อยากได้เกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับรับรองเพลิดเพลินบันเทิงใจในการคำนวณแน่นอนนะครับเกมมันก็ไม่ได้ยากอะไรบางทีคนที่คำนวณเก่งกว่าผมก็มีนะครับก็ลองไปเล่นดูวัดใจว่าสกอร์จะได้เยอะกว่าผมหรือเปล่านะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย